วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านปันสุขเพื่อน้องนะคะบ้านปันสุขเพื่อน้องนะคะตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดนะคะ บ้านดงเจริญตำบลทุ่งทองอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะสร้างโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองนะคะแล้วก็มีผู้บริจาคสมทบด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังที่สี่ของเขตนะคะเราใช้เวลาสร้างตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะเป็นระยะเวลาสิบวันนะคะซึ่งสร้างเสร็จเร็วมากนะคะเดี๋ยวเรามา ชมตัวบ้านเลยนะคะ เชิญมา ค่ะอันนี้จะขอแนะนำเจ้าของบ้านก่อนนะคะก็คือ แม่ลันจวนนะคะแม่ลันจวนก็มีลูกชายสองคนนะคะซึ่งบ้านของคุณแม่เนี่ยก็ เป็นสังกะสีนะคะแล้วก็บ้านก็ใกล้ผุพังแล้วนะคะทีนี้ทางโรงเรียนแล้วก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะคะก็ได้ประชุมแล้วก็ ได้เล็งเห็นว่าบ้านของเด็กชายเปรมนิรันดร์ครอบครัวนี้นะคะมีความเหมาะสมนะคะที่จะได้รับ การสร้างบ้านปันสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกนะคะของ คุณแม่รันจวนนะคะ ว่ามีความรู้สึกเป็นไงบ้างนะคะ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็ภูมิใจด้วยค่ะ ที่มีบ้าน ให้ลูกอยู่ค่ะ เพราะบ้านที่อยู่ก็ ผุพังแล้วก็รั่วค่ะ
หน้าฝนนี่จะอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่า ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็เด็กชายเปรมนิรันดร์นี้นะคะก็อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะห้องคุณครูเขมินทองมากนะคะเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของเด็กชายเขตเอ่อเด็กชายเปรมนิรันดร์นะคะ ที่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะเป็นไงคะ
ดีใจมากครับ
เป็นยังไงบ้างบ้าน ไม่รู้จะพูดอะไร ค่ะก็สรุปว่า ทั้งครอบครัวนะคะดีใจนะคะที่ได้บ้านปันสุขนะคะซึ่ง สร้างโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองแล้วก็ผู้ร่วมบริจาคมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในตัวบ้านกันเลยนะคะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ภายในบริเวณบ้านนะคะซึ่ง ได้ทำเสร็จไวมากนะคะสิบวันนะคะซึ่งทางบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองได้ ระดม กำลังแรงนะคะมาช่วยกันสร้างบ้านปันสุขเพื่อน้องนะคะเป็นยังไงคะ มีห้องโถงแล้วก็มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ เป็นไงคะพอใจไหมคะ สี ภายใน ก็เย็นตาดีนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มี มีไฟพร้อมน้ำประปาพร้อมนะคะบ้านหลังนี้ก็คือนำที่นอนอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะมาเติมเต็มได้แล้วก็พร้อมอาศัยอยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดู ของผู้ที่นำมาบริจาคให้กับบ้านปันสุขเพื่อน้องนะคะให้กับครอบครัว เด็กชายเป็นนิรันดร์ผู้สมกันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูของที่ท่านผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ ของที่ผู้มีจิตศรัทธาผู้มีจิตศรัทธานะคะได้มาบริจาคนะคะมอบให้เด็กชายเป็นนิรันดร์พุทธสงฆ์นะคะ ก็เป็นตู้เย็นนะคะเป็นตู้เย็นซึ่งพระครูโกวิทวชิราการนะคะเจ้าอาวาสวัดโนนสวรรค์นะคะท่านได้มอบให้กับบ้านปันสุขเพื่อน้องนะคะเป็นตู้เย็น ขนาด สี่จุดห้า คิวนะคะ สี่จุดห้า คิว เป็นตู้เย็นใหม่นะคะ
ไปพูดอะไรก็ได้
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูของอย่างอื่นกันเลยนะคะเชิญค่ะ
เปลี่ยนกันไป เดี๋ยวหนูจะได้ไปขอบคุณทีเดียว
นะคะ อ่าหนึ่งถังสิบห้ากิโลนะคะของท่านผอที่วัด ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นพัดลมนะคะพัดลม ของผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคมีหมอนมีข้าวสารนะคะแล้วก็มี เสื่อนะคะมีที่นอนนะคะมีที่นอนแล้วก็หมอนนะคะ หลายใบเลยนะคะแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมีกรอบรูปนะคะพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็มีพัดลมนะคะซึ่งถ้าผู้มีจิตศรัทธาถ้าจะบริจาคเพิ่มก็ขอเชิญชวนได้นะคะก็จะบริจาคผ่านทางโรงเรียนบ้านดงเจริญนะคะโดยการนำของผอ.มัจฉา โครวัตร์นะคะหรือทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองก็ได้นะคะ ขอเชิญค่ะ